เอา อยู่ใส่แม่
มาได้ไป กดไป
กดเลย สวนนอก
วันนี้นะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายก็มาเดินออกกำลังกายกลาง ในหมู่บ้านนะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มา เดินออกกำลังกายกลางหมู่บ้านค่ะ
ดี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวย
เอาพ่อควานสวัสดีหน่อยน้องจะ ควานจากสวัสดีหน่อยลูก
สวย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 
นี่นะคะ น้องรุ่งเรืองกับคุณยายก็ไม่ได้เดินหลายวัน
จับจับจับ หักเด้คือว่าจับด้ามมัน
ฮะ
จับด้ามมัน
ก็เลยเข้าเดินเข้ามาออกกำลังกายกลางหมู่บ้านนะคะ
เออไปสิรอดต้องซะ
ฝากแม่ๆเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายด้วยนะคะ
มาเอาไอ้คนกินไหมนี่ คนเอากินกิน
น้องรุ่งเรืองก็มาหากินอาหารในหมู่บ้านนะคะ วันนี้ เอ้ยเนาะ ค่ะกับคุณตานะคะ บ้านข้างในนะคะ บ้านพ่อตากับบ้านแม่ยายนะคะแม่แม่จ๋า นู่นน้องรุ่งเรืองกับ คุณยายก็มองเห็นอยู่นะคะนู่น นี่นะคะ คุณตาคุณยายของเราก็ปลูกผักนะคะ ปลูกผัก บนกำแพง นี่นะคะ คุณยายของเราก็ปลูกผัก ปลูกต้นหอมนะคะ ปลูกบนกำแพงเลย ผักลอยฟ้านะคะ ยายก็เดินวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาออกกำลังกายกลางหมู่บ้านของเราเลยนะคะ นี่นะคะ จ้าวันนี้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายก็มาออกกำลังกายกลางหมู่บ้านนะคะ เอาสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็ว เสียงด้วยเสียงดังๆหน่อย
เสียงไหม
เสียงทำไมค่อยจังเลย เออ อันนี้คุณยาย
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากแม่ๆเข้ามากดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ด้วยนะคะ
โอ้แห่ข้าวสารบ่ ครับผมตอนนี้พันโก้ก็อ่ามาถึงบ้านข้างในนะครับผมนะครับโอ้โหบ้านร้างหมดแล้วคุณแม่ นะครับ อ่าดูเอาครับผมเนาะพังหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านข้างนอกนะครับบ้านที่เช่านะครับผม นะครับ อ่าตอนนี้ก็นี่ก็บริเวณนะครับเป็นบริเวณซึ่งมันผูกช้างไม่ได้นะครับนะผูกช้างไม่ได้เลยนะครับบริเวณข้างในนี้ นะครับมันเต็มไปหมดนะครับถ้าผูกก็คงจะดึง
หาอยู่ใส เนาะมีดแม่แม่
นะครับดึงนู่นดึงนี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดต้นกล้วยนะครับตัดต้นขวัญจากสวัสดีหน่อยลูก นี่นะครับขวัญจากของเราก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับคุณแม่ นะครับจะเปิดเรียนแล้ว นะครับ อ่าสี่มกราบ่
ต้นใหญ่แท้
นะครับคงต้องได้กลับไปเรียนนะครับนะได้กลับไปเรียนแล้ว นะครับที่พัทยานะครับนะน้องก็อยากไปเรียนที่นู่นนะครับ อันนี้ก็ต้นไผ่นะครับ
เอ้ย มีจังไดจัง
นะครับผม
โอ้ยเจ้าแม่ที่คักแท้
ตัดใบมันไว้
ตัดไปเยอะเลยเอา นี่ค่ะนี่ก็แม่ยายนะคะนี่บ้านเข้ามาในบ้าน
นะครับผม คุณแม่ยายนะครับแม่ยายของควานโก้นะครับผม
เอาแม่สวัสดีเพื่อนนี่
นะครับ นี่นะครับผมวันนี้เราเข้ามาเยี่ยมนะคุณแม่บ้านข้างในนะครับนะเดินมาประมาณ สองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วพื้นที่มันผูกช้างไม่ได้ครับคุณแม่จ๋า นะครับตรงนี้ผูกช้างไม่ได้ทำหลักไว้ให้น้องหนึ่งหลักครับแต่ผูกไม่ได้ครับดึงกล้วย ลงหมดเลย นะครับผูกสั้นก็ไม่ได้
ใส่รักมันไปใส่ที่บ่เห็น
อยู่ตรงนั้นแหละ
ที่เขาฝังไว้อยู่
ครับผมตอนนี้ก็อ่าใกล้จะถึงบ้านอ่าคุณยายนะครับ อ่าคุณยายจันดีเนาะนะครับกับน้องมะโคนะครับผมนะเดินออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็มาแวะหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นะครับ โอ้โหตัวเบลอเลยคุณแม่ นี่นะครับ นี่มาแล้วน้องมะโคนี่ นะครับ มาถึงบ้านน้องมะโคนะครับอ่าคุณยายอยู่โรงพยาบาลนะครับคุณยายของเราอยู่โรงพยาบาลนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ออกมานะครับ อันนี้ก็มาเยี่ยม นะครับผม ไงก็เป็นกำลังใจ นะครับโอ้โหโรงช้างขนาดใหญ่เลยครับคุณแม่ นะครับ ของฟันโก้คงไม่มีครับ นี่โถ่ ไปแล้วนะครับมาเยี่ยมมาเยี่ยมเดินออกกำลังกาย ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นนะครับนะ ชาวบ้านนะครับเขาทำนาทำไร่เสร็จเขาก็จะมา ปลูกแตงกันนะครับแตงแตงโมนะครับนะเพื่อส่งตลาดนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปลูกแล้วนะครับนะแตงนี่โตไวนะครับเขาไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับ อ่าที่แรกพ่อควานก็จะปลูกแตงนะครับก็โอ้ประสบการณ์ยัง ยังไม่พอนะครับก็เลยไม่กล้านะครับนะ เราต้อง ทำทุกปีนะครับผมแตงโมนะครับ อ่าผมนี่ก็บรรยากาศนะครับตอนสายๆนะครับนะที่บ้านควานโก้นะครับคุณแม่จ๋า นะครับที่บ้านควานโก้นะครับ อ่ามาดูป่าแตงมาดู อ่าอะไรนะครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับผม นะครับ ดูคุณยายนะครับผมดึงหญ้านะครับโอ้โหนะครับ ทีนี้ได้มากินอ่าหญ้านอกบ้านนะครับนะเอาสักหน่อย นะครับเจอหญ้าสวย นะครับน้องเรืองก็ไม่ยอมครับผมนะครับจะชิ่งเข้าอย่างเดียว ครับเป็นหญ้าน้ำนะครับหญ้าน้ำ โอ้โหกินดีมากนะครับ ต้องดึงเอาไปตากแห้งไว้ก่อนครับดึงเอาไปตากแห้งดูว่ามันช้างจะกินดีไหมนะครับ เนี่ยดูครับดึง นี่ใช้ขาเหยียบ ไม่ นะครับ เอ้ยไอ้น้องเรืองไว้ไหมไอ้น้องเรือง นะครับจะ เป็นยากเรียกย่าน้ำเนาะ นะครับ เอ้ย เอ้ย นี่ยังโดน ไปกินสักครู่เนาะ นะครับ โอ้โหแย่งจัง นะครับโอ้โหดอกไม้สวยมากเลยนะครับผม นะครับ ที่ใหม่ของเราถ้าได้ปลูกดอกไม้สวยๆนะครับให้ให้ แขกเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ น่าจะดี นะครับ ครับผมตอนนี้ก็อ่าได้เวลากลับแล้วเนาะนะครับนะได้แดดพอสมควรแล้วนะครับได้แดดพอสมควรแล้วก็อบอุ่นร่างกายครับเราก็ได้กลับ อ่าทานข้าวทานปลากันนะครับคุณแม่จ๋าทำภารกิจต่อไปนะครับ ไงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับนะอ่าเมตตาน้องด้วยนะครับผมวันนี้ควานโก้ก็ขออวยพรแม่ทุกคนทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม นะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสวัสดีครับ